เย้สวัสดีทุกคนเลย ฝากของแพงนะ สิ่งที่คุณมองไม่เห็นเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีอยู่นะ หรือมันไม่มีเลยนะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่คุณมีความฝันใดๆก็ตามเนอะเหมือนคิดไปแล้วเนี่ย แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่านะ แต่ครูขอ confirm ตรงนี้เลยว่าทุกอย่างที่คุณได้คิดได้ฝันเนี่ย ได้เป็นจริงแล้วในระดับไวเบชั่นเนาะ นั่นหมายความว่าอะไร ทุกสิ่งที่คุณสร้างไว้เนี่ยก็คือได้ถูกสร้างไว้แล้วเพียงแต่น้อยคนมากที่จะเปิดรับให้มันคายออกมาอย่างแท้จริงเนาะ ใครอยากรู้ที่ว่าเปิดรับให้ได้ง่ายอย่างแท้จริงก็ไปฟัง The Divine ภาค3เนาะศาสตร์แห่งการเปิดรับก็คือจี้ในเรื่องการเปิดรับโดยเฉพาะเจาะจงเลย นั่นหมายความว่าอะไรนี่แหละเป็นเหตุผลที่หลายๆคนที่พอได้ฟังอับรามิกนะหรือใดๆก็ตามที่คุณครูสอนนะ ว่าทำไมอยู่เฉยๆแล้วเงินจะเข้าได้ยังไงก็นี่แหละ คุณต้องเรียนรู้การเปิดรับนะ หรือการคายออกนั่นเอง แพงมากเนาะจริงๆเราทำงานน้อยมาก แต่ว่าจะได้เขาเรียกว่าได้สิ่งดีงามเนาะเทหลั่งไหลเข้ามาเต็มไปหมดเลย เย้วันนี้ก็รักทุกคนนะก็อวยพรให้ทุกคนนะได้ไปศึกษาตัวเองนะไปรู้จักการ